สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูเหตุผลของความงามนะคะ ทำยังไงพลูด่างบลาซิลนะคะ ถึงใบสวย เลื้อยดีเป็นพุ่ม เติบโตกว่าต้นอื่น ด่างบลาซิลเซตนี้นะคะ มาพร้อมๆกัน มาด้วยกระถางเล็กทั้งหมดเลยนะคะรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะคะ จะวางข้อมูลไว้ให้ที่ใต้ล่างของคลิป คอมเมนต์แรกใน YouTube และ Facebook นะคะ ไปกดดูเพิ่มเติมได้เลยค่ะ คราวนี้ทำไมกระถางนี้ถึงสวยกว่าเพื่อน เรามาดูกันค่ะ ตัวนี้เลี้ยงในน้ำนะคะ ตัดยอดมาจากกระถางเมื่อสักครู่ ส่วนกระถางสีดำนี้มาพร้อมๆกันค่ะ แต่ความสวยความหนาความเป็นพุ่มไม่ได้เท่ากับกระถางเมื่อสักครู่ เห็นไหมคะ ใบเขาจะเล็กกว่านะคะ ใบจะเล็กกว่า ตัวนี้ก็มาพร้อมกันอีกนะคะ มาเป็นถ้วยเล็ก กระถางใบเล็กนะคะ แต่ใบก็ไม่ชุ่มฉ่ำ ไม่สดใส เห็นไหมคะ เห็นบางใบก็ยังเอ่อย่อตัวลงเล็กลงนะคะ เขาก็ขาดดินด้วยนะคะ ขาดดินขาดปุ๋ย ตัวนี้เลี้ยงในน้ำค่ะ ตัดมาจากต้นใหญ่นั้น จะเห็นว่ากระถางแรกที่เราเห็น ทำไมเขาได้แยกเยอะจังนะคะ เขาแยกมาเยอะ สำหรับบ้านไหนที่จะทำขายนะคะ ครูแหม่มแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวจะบอกวิธี ตัวนี้ก็แยกมาจากกระถางใหญ่นั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกกระถางหนึ่งค่ะ กระถางนี้ป่วยอยู่นะคะ สาเหตุก็คือโดนแดดเยอะ แล้วก็ขาดน้ำด้วยค่ะ เขาไปอยู่ตรงข้างบ้านเนาะ เราก็เลยจะต้องเอามาไว้ตรงที่แดดรำไร มีความชุ่มชื่นสูงนะคะ แล้วก็อากาศโปร่งสบายเพื่ออนุบาลเขาใหม่นะคะ อ่า มาดูข้อสำคัญนะคะ กระถางที่สวยที่สุดนี่คือเขามีดินมีพื้นที่กว้าง กระถางใบใหญ่ เพื่อรากของเขาจะได้เดินดีนะคะ เห็นเปลือกไข่ด้วยไหมคะ มีเปลือกไข่ มีเปลือก เปลือกถั่ว หรือเปลือกธัญพืชต่างๆก็ได้นะคะ ที่เราทานเหลือเราก็เอามาบำรุงได้เลย ถ้าไม่มีก็ใช้แค่เปลือกไข่อย่างเดียวก็ได้ค่ะ เพราะว่าเปลือกไข่เหมือนวิตามินนะคะ มีสารสำคัญสำหรับพืชเยอะแยะเลย เราทานเสร็จแล้วเราก็ล้างเปลือกนะคะ แล้วก็บดให้ละเอียด แล้วก็มาโรยที่กระถาง โรยได้เรื่อยๆเลยนะคะ ครั้งละฟองสองฟองแบบนี้นะคะ ข้อสามค่ะ พลูด่างบราซิลเขาเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ แต่อากาศก็มีความสำคัญกับเขามากค่ะ เขาชอบอากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย แล้วก็ได้รับแสงรำไรนะคะ อันนี้คือสามข้อสำคัญที่เราสามารถนำไปปรับใช้เพื่อดูแลต้นไม้พลูด่างบราซิลและพลูด่างอื่นๆที่บ้านเราได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ ใครมีเทคนิคดีๆ พิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ พืชผักสมุนไพร สุขภาพและความงาม สวัสดีค่ะ